ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ผมมีเหรียญหลวงปู่เนียมวัดน้อยจังหวัดสุพรรณบุรีมาให้ชมกันนะครับ เหรียญหลวงพ่อเนียมวัดน้อยรุ่นนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่เนียมนะครับนั่งสมาธิเขียนว่าหลวงพ่อเนียมวัดน้อยจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ข้างหน้าก็จะมีเป็นเลขหนึ่งไทยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นงมน้ำอ้อยแล้วก็เป็นยันนะครับ โดยรวมเหรียญนี้เท่าที่ผมทราบนะครับ จะมีรุ่นหนึ่งแล้วก็เป็นรุ่นสองนะครับ คนที่นิยมเล่นหาก็จะเล่นเป็นเลขหนึ่งอย่างนี้นะครับ ราคาเล่นหาในตลาดนะครับหลักร้อย หลักร้อยนะครับลักษณะนี้ ไม่เกินพันนะครับ มีทั้งแบบลมดำแล้วก็เป็นกระไหล่ทองนะครับส่วนเนื้อพิเศษเนี่ยส่วนตัวผมยังไม่เคยเจอนะครับ ของเลียนแบบเท่าที่ผม เท่าที่ผมทราบเท่าที่ผมเห็นตามตลาดนะครับยังไม่เคยเจอของเลียนแบบนะครับเหรียญนี้ ส่วนเหรียญเนี่ยโอ้โหปิ้นรอยปิ้นตรงขอบนี้ชัดเจนมากเลยนะฮะ ถ้าอนาคตมีของเลียนแบบอะไรเงี้ยก็ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ ตรงขอบตรงนี้ครับที่ปิ้นเงินเกินเนี่ย ก็เป็นอีกจุดที่น่าจะพิจารณาได้นะครับค่อนข้างเอกลักษณ์เลยอย่างนี้ เหรียญต้องเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับอันนี้บอกเผื่ออนาคตมีของเลียนแบบเนาะ รอยตัดนี่ผมให้ดูเนาะ ถ้าเป็นรุ่นสองเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีราคาเน้นหาไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญเนี่ยถ้าเป็นเลขหนึ่งตรงเนี้ยก็ ก็มีราคาเน้นหานะครับหลักร้อยหลวงปู่เนียมเนี่ยเป็นพระที่ เกจิเบอร์หนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะฮะ พระบ้านผมเอง ส่วนตัวเนี่ยผมนับถือหลวงปู่เนียมมากๆนะฮะ ถ้าเป็นรุ่นที่ทันเนี่ยผมตัวผมเองก็อาจจะไม่มีวาสนาได้เช่านะครับ เพราะว่าพระเครื่องหลวงปู่เนียมเนี่ยราคาสูงมาก ที่เป็นพระเครื่องที่ทันหลวงปู่เนียมนะฮะราคาสูงมากๆนะครับ นี่ ถ้าอย่างนี้ก็หลวงปู่เนียมเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นนะครับถ้าเป็นของหลวงปู่เนียมเนี่ย เป็นพระสงฆ์ที่มรณภาพท่าเดียวกับพระพุทธเจ้านะฮะ ศักดิ์สิทธิ์มากๆครับ ถ้าใครมีหลวงปู่เนียมรุ่นนิทานเนี่ย ผมกล่าวเรียนอย่างนี้เลยนะ ว่าองค์เดียวจบเลยนะครับ ไม่ต้องไปไขว่คว้าอะไรมากเลย ถ้ามีหลวงปู่เนียมแบบแท้ๆทันหลวงพ่อสักองค์หนึ่งเนี่ย ถือว่าจบเลยนะครับ ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นก็บอกว่าถ้ามีพระองค์นี้นี่ก็คือแบบแอคอาร์ตได้เลย ห้อยออกนอกเสื้อได้เลยนะฮะ นี่ ลำบากที่ไหนในสวนสุพรรณนี่ มีคนพร้อมจะแลกเปลี่ยนเป็นเป็นเงินได้เลยนะฮะ มีความต้องการสูงมากหลวงปู่เนียมเนี่ยฮะ ตัวผมเองก็ไม่มีวาสนานะฮะ อาศัยว่าเก็บรุ่นหลังๆอย่างนี้เอาเนาะ โอเคครับ พี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มีพระมาแบ่งปันความรู้เท่านี้นะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆดูแล้วมีประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ยังไงผมก็ฝากช่องกากากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ หากมีคำพูดคำใดผิดพลาดผมกราบขออภัยอย่างสูงเลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ